คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอส ร่มเกล้าครับ
สวัสดีครับผมวอแวร์พระนครครับ
ครับ วันนี้เราก็มานะครับ เห็นผลไม้เยอะๆนะครับ ก็คือต้องเล่าก่อนว่า วันนี้มาผลไม้เมา
เมาจริง
เมาจริง เมาเซ
เซแน่นอน
มันอยู่ที่ว่าอันไหนจะชุ่มฉ่ำกว่ากัน
ใช่แต่ผมชอบแตงโม
เพราะว่ามันชุ่มฉ่ำ
ใช่
น้ำเยอะใช่ไหม
น้ำเยอะ
น้ำมันเยอะ ส้มนี่มันรสชาติมันจะเปลี่ยนนะ บางทีมันเจอส้มเปรี้ยวเข้าไปอะ
เป็นไง
เมาแบบเปรี้ยวๆก็เมา
ก็ก็เมาเหมือนกัน
ถ้าหวานก็ดีไป อันนี้ก็เหมือนเก็บได้น้อย อันนี้เก็บน้ำได้น้อย
จะฉีกก็เหมือนไวน์อ่ะกินเข้าไปเออกรุบกริบกรุบกริบ
เหมือนไวน์ เออเหมือนไวน์ แต่อันนี้จะน้ำเยอะๆกว่า
ได้
อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ใช่
สับปะรดก็เยอะเหมือนกัน แต่ที่เยอะเลยคือแตงโม
แตงโมแต่ผมชอบแตงโม
ชอบแตงโมเพราะน้ำเยอะ
ใช่
ฟ้าลูกแตงโมอุ้มเลยหนีเลย
รู้เลย
รู้เลย จะเล่าที่มาที่ไปของผลไม้ก่อนนะ สมัยก่อนอะตอนไม่ใช่สมัยก่อนหรอก ยุคที่แล้ว คุกยุคที่แล้ว
ใช่
ปีประมาณห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองก็ได้
น่ะ
ช่วงนั้นก็ได้
อืมประมาณนั้นอ่ะ
สิบกว่าปีที่แล้วก็มีเวลาญาติเยี่ยมเนี่ย ผลไม้เข้าเรือนจำได้ห้าโล กับข้าวเข้าได้ห้าโล
ใช่
คือรวมผลไม้ของกินอะรวมทั้งหมดอะห้าโล บางเรือนจำได้ห้าโล
ก็มีพวกกุ้งผลไม้
อ่า
แล้วก็อาหารแห้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ มัดใส่ถุงแล้วก็ไปชั่งน้ำหนัก ถ้าไอ้ห้าโลถ้าเกินเขาก็จะหยิบออกห้าโลก็เอาไป เขียนชื่อติดไว้ชื่อใครเวลาญาติเยี่ยม
แต่คนแต่คนคุกอะแปลก
อ่า
อยากเมา
อยากเมา
เราก็ไม่รู้ใช้วิธีอะไร
เราก็ไม่รู้จะใช้วิธีอะไรก็เอาพวกของเมาของอะไรใส่ไว้ในนี้
ใช่ ใช่เอาไว้ในแตงโมส้ม
บาง ส้มใช่
แอปเปิ้ล
ใช่
สาลี่
ใช่
นี่สับปะรด
ใช่
แต่ผมเนี่ยชอบแตงโม
ชอบแตงโมย้ำชอบแตงโมน้ำมันฉ่ำใช่ไหม
น้ำมันฉ่ำ
เออก็คือเดี๋ยวเราถ้าต้องเท้าความให้น้องๆฟังก่อนนะไอ้ลักลอบลักลอบข้างนอกอ่ะไม่ต้องไปทำตามนะครับ เพราะว่า
อืม
ไปซื้อของเมากินได้เลย
ได้
ที่ถูกกฎหมายไปซื้อกินได้เลย แต่สมัยก่อนอ่ะ เวลาลักลอบผ่าทีมงานไปเอามีดให้หน่อยนะหมวยไปเอามีดมีดไว้ผ่าแตงโมให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวเราจะมีดกับแก้วเล็กๆสวยๆนะมาหนึ่ง อันนี้เราจัดเรียวๆเลยนะบอแวร์เคยเคยกินอะไรบ้างข้างในแบบนี้
อ๋อผมเต็มที่ก็แตงโมกับส้ม
แตงโมส้มน้ำพริกน้ำพริกไม่เคยกินใช่ไหมน้ำพริก
ก็ น้ำพริกก็ นานๆเจอที
นานๆเจอที
แต่
อ่า
ช้อนเดียวก็ครึ่งหนึ่งก็เดินได้ทั้งวันเพลิน
เออเพลินๆเดี๋ยว อี พี หน้าจะทำน้ำพริกให้ดูนะครับมันจะทำไม่เหมือนผลไม้
ๆอืม
ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ
ใช่
แต่ว่าถ้าจับได้ก็โอ้โห
รู้เรื่อง
ก่อนเราจะ เมาได้อะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ก่อน
ใช่
อุปกรณ์เสริม
นี่คือสลิงครับ
อ่า สลิงก็ถอดถอดนี่ออกมาก่อนสลิง
นะครับ อันนี้คือสลิงครับ
อ่า นี่นะฮะอ่าโอเค เดี๋ยวเราได้สลิงมาเสร็จใช่ไหมเราก็จะ นี่ครับเดี๋ยววิธีทำให้ดูเลยนี่คือเอา แก้วยังไม่ต้องก็ได้นี่เดี๋ยวใส่กับไปในนี้เลย นะฮะ
ครับ
อืม ฉีดเข้าไปในดึงในขวดเลยไหมดึงดึงดึงในกล้วยแก้วดีกว่า เดืออะไร
กล้องเข้ามาดูครับ
ดึง
ดึงเข้าไป
ดึงเข้าไปเลยนะครับ
นี่ครับ
วิธีเราจะใส่ของเมาเข้าไปอันนี้เราทำก่อนจะไปเยี่ยมญาติ ญาติทำให้เดี๋ยวนะ
ครับ
ญาติญาติเนี่ยเป็นคนจัดแจงให้แล้วก็ค่อยไปเยี่ยมไปเยี่ยมนักโทษ พอไปเยี่ยมนักโทษเสร็จปุ๊บค่อยเอาของพวกนี้ไปฝากให้นักโทษ
ใช่
ฝากที่เรือนจำแต่ตอนที่เขาจะก่อนที่เขาจะไปเยี่ยมอ่ะเขาทำอย่างนี้ก่อนไป
ส้มก็เมา
ส้ม
ฉีกเข้าไป
ฉีดเข้าไปนะครับ อ่า ฉีดเข้าไป อ่าแต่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 ถ้าแต่ถ้าจริงๆต้องใช้เข็มเล็กด้วยเอาเข็มเล็กเข้าไปไหนมันละ อืมเข็มเล็ก
เนี่ยได้เนี่ย
เนี่ยเข็มใหญ่นะฮะ
อืม
แต่ว่าถ้าน้ำมันแตกมันอะไรก็ หาเนี่ยจริงๆน้ำมันไม่ไหลหรอกนะฮะ เนี่ยไม่ไหลนะฮะ ถ้าถ้ามันอยู่ตัวแล้วมันก็ไม่ไหลละ ส้มก็ฉีดไปประมาณนี้นะแต่ฉีดเยอะกว่านี้นะครับ
ใช่
ฉีดฉีดแล้วก็หาแบบว่าก๊อตเทปที่แปะแบบเนี้ยก๊อตเทปแบบเนี้ยเนี่ยก๊อตเทปอย่างนี้นะฮะเนี่ย
อืม
ก๊อตเทปอย่างเงี้ยนะฮะแปะรูเอานะครับแปะเทป
โลโก้ส้มอะไรเงี้ยเออ
อ่าโลโก้ส้มอ่ะแปะทับไปโลโก้ส้มแปะทับไป เวลาเจ้าหน้าที่เขาเขาแกะดูเขาก็จะแกะแบบ
เปิดเลยแกะเลย
อ่าแกะเลยนะครับเนี่ยเขาก็จะแกะมาเงี้ย เนี่ยนะฮะมันก็เป็นมันเหมือนน้ำส้ม
ชิมหน่อย
อืม
ต้องดูว่า
เออว่าว่าเข้าเปล่า
เออ
นะฮะ
ดูครับ
ส้มส้มก็มีน้ำปกติใช่ไหม อืม อันนี้ก็ไม่มีกลิ่นเหล้าแล้วนะ
อืมปกติแล้ว
อื
อืม
มตาเยิ้มเลย
กันทุกวันกันทุกคน พวกฉันรักความสุขพวกฉันชอบมีงานเลี้ยงชอบกันทุกคนงานนี้
เริ่มมาแล้วเริ่มมาเลย
อือหือ
อืม
คนละครึ่งเลยดีกว่า
อืม
ล้างคอไปเลย
สุดยอด
อืม ส้มพอเวลานักโทษไปเสร็จนักโทษก็จะแบ่งกันใครไปโดนกีบไหนที่เข็มแทงเข้าไปนะปึ๊บเลยนะน่ะกีบเดียวนะครับบินเลย
ครับอ่ะแล้วตอนนี้ก็มา แตงโม
อืม แตงโม
ดึงเหมือนเดิม
ดึงเหมือนเดิมนะครับ
กล้องเข้ามาดูครับ
อ่า ดึงเหมือนเดิม
แต่แตงโมลูกใหญ่แต่เราต้องแทงหลายๆรู
อ่า
ฉีดหลายๆรูอ่ะ
ครับแทงกันเลย โอ้โหเยอะนะลูกหนึ่งอ่ะอ่ะพอ
อืมอืมแทงเข้าไปปกติ
อ่ะ แต่ส่วนใหญ่เขาจับดูอะไรดูเขาก็ดูไม่มีอะไร
อืมคือแตงโมยังไงก็คือแตงโม
แต่เข็มอ่ะใช้เข็มเล็กกว่านี้หน่อยก็ดีตอนนี้เข็มมันใหญ่ไปถ้าแทงแตงโมอ่ะ
อืมแล้วหมุนไป
เราก็หมุน หมุน เออ
อืมแทงเข้าไป
แทงนะครับก็เป็นแอลกอฮอล์นะครับที่แทงเข้าไปเป็นแอลกอฮอล์ แทงเข้าไป อืม
อืมแปลว่าเมาอะเด็กกินใหญ่เลย
อืม
สับปะรดก็เหมือนกันนะครับ
อืม สับปะรดก็เหมือนกันแทงเลย ไม่ต้องเข้ามาแล้วครับกล้องเห็นแล้วล่ะ อืมถ้าถ้ายกแล้วเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย นี่นะครับตากล้องมือใหม่นะครับ แทงเข้าไป
แทงได้หลายจุด
แทงในหลายจุดนะครับ โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
สวนอันนี้สวนอันนี้สวน
อันนี้สวน โอ้โหเละ
สู้สู้ อ่ะ
มันสวนเนี่ยมันแน่นเนี่ย
อืม
เนี่ยดันออก
อืมค่อยๆ ปล่อยเลยปล่อยเลย
เออ เป็นไง
เออ
หืมฝ่าแล้วได้กินเนี่ยคิด
กว่าจะได้กินอ่ะ
คิดเอาแล้วกัน
ย่าก็ต้องแทงแทงแทงอย่างนี้ไปตลอดนะครับมุมกล้องโอเคไหม เออ
เดี๋ยวรอโอ้ย
ก็
เอ้ยเพลินเหมือนกันนะเนี่ย
เพลินครับกินแล้วเพลินเลยนะครับ เออ แล้วก็ทีนี้ก็เรา ได้ผลไม้แล้วเรียบร้อยนะครับ ได้ผลไม้เรียบร้อยแล้วเราก็ เอาใส่ถุงใส่อะไรเพื่อไปเยี่ยมญาติ
ใช่
ไปเยี่ยมญาตินะครับ
แล้วก็ไปชั่ง
อ่าแล้วก็เอาไปชั่งอย่างเงี้ย
ส่งฝากเข้า
อย่างนี้ก็ประมาณ สองโลกว่าอันนี้สองโลกว่าแล้วผลไม้
ได้ ได้สองอย่างเนี่ย
อ่าแต่ว่าถ้า จะให้ดีอ่ะตัดตัดหัวนี่ออกตัดตัดหัวตัดนี่ออกเอาไปแต่ลูกมัน
อืม
บางทีก็ส้มเนี่ยหลายๆลูกยิงไปหลายๆลูกนะ ส้มยิงไปหลายๆลูกแต่ถ้าแตงโมมันจะได้เยอะหน่อย
ใช่แตงโม
แตงโมมันจะได้เยอะหน่อยนะครับ
แตงโมเนี่ยเนียนสุดแล้ว
มาฉีดฉีดเข้าไปแตงโมเดี๋ยวผ่าให้ดูแตงโม เนี่ยฉีด อ่า เนี่ยกินกินกิน กินไปฉีดให้พยายามแบบว่า เรา คนข้างในนะครับนักโทษก็จะสั่งว่าฉีดฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย ทำลูกศรบอกด้วยอะไรเงี้ย เขาจะบอกว่าเอ้ยโอ้โห
อุ้ย ปิ้น
ปิ้นนะฮะเดี๋ยวแตงโมทุบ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 ก่อนแต่บางทีเจ้าหน้าที่เขาก็ผ่าดูนะครับนี่ฉีดเข้าไป อ่า
ได้ยินเสียงลั่นเลยอะ
ใช่ลั่นข้างในเลย
ฟุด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 อะ
นี่ อ่ะหัวแบบผ่าเลยเพื่อน แล้วเราจะอธิบายให้ฟัง
มาครับ
ทำไมทำไม เขาต้องถึงทำแบบนี้เพราะว่าข้างนอกไม่จำเป็นต้องไปทำนะครับ ข้างในสมัยก่อนอ่ะมันยังทำเอาอาหารเขาได้แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีที่เอาอาหารจากบ้านไปเยี่ยมญาติแล้วอาหารไปด้วยไปชั่งห้าโลเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับอันนี้คือเล่าถึงสมัยก่อนนะครับ เออผ่าแต่แตงโมลูกนี้ก็ยังกินได้เหมือนเดิมเพราะมันไม่มีพิษนะครับ
ได้ ใช่เหมือนเดิม
ยังกินได้เหมือนเดิม ดูว่าข้างในมีน้ำมีอะไรไหมฉีดเข้าไปสองสามสลิงแล้ว เวลาเจ้าหน้าที่เขาผ่าดูเขาผ่าดูปกตินะครับเนี่ยปกติเลย
ปกติ นี่ครับ
นะครับ ผ่าดูแบบปกตินะครับเนี่ย นะครับพอผ่าดูปกติแล้วเขาก็ จะเอาให้เราเอาเข้า เข้าแดนไปเลยนะครับเราก็ถือเข้าแดนไปแบบว่า พิวๆแต่ว่าไอ้พวกเพื่อนรออยู่รู้แล้ว
รู้รู้รู้งานมา
งานมา เฮ้ย
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวไปหาที่บ้านเดี๋ยวไปหาที่บ้าน
เออเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาที่บ้าน
แล้วทีนี้มันก็จะมีพวกแผนกดูนะครับแผนกดูเนี่ยคือในบ้านเนี่ยจะดูว่า
อืม
เจ้าของเจ้าของแตงโมก็จะดูอย่างนี้นะ ดูนะครับผ่านะครับ แล้วก็ผ่าอย่างนี้นะครับ
แบ่งไป
อ่าแบ่งไปนะครับ พอแบ่งผ่าสี่ผ่าห้านะครับเราก็จะมา เนี่ยฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาจะมานั่งดูแตงโมนะครับตรงไหนมันช้ำแต่ถ้าตรงนี้ช้ำเนี่ยคือ ตรงไหนช้ำนะครับคือตรงนี้คือว่าเหล้าเข้ามาตรงนี้หรือว่าแอลกอฮอล์เข้ามาตรงนี้นะครับเขาก็จะดูอ่ะอันนี้เอาไว้ให้หัวเรือใหญ่อย่างเงี้ยเขาก็จะมานั่งดู
อืม นี่
อ๋อตรงนี้แน่นอน มาตรงนี้นะครับ เขาจะดูเนี่ยจะดูไปเรื่อยเลยนะครับว่าอ๋ออันนี้ ไม่มีรอยเข็มเขาก็จะแยกวางแยกไว้นะครับ ส่วนอันไหนมีรอยเข็มเขาก็จะวางแยกไว้ต่างหาก
อืม
อ่าเอาไว้สับแบ่งนะครับแบ่ง รู้แล้วว่าแอลกอฮอล์เข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ย
อืมหั่นปุ๊บ
อันเนี้ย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 คือฉ่ำเลย
เอาไป อันนี้ฉ่ำเนี่ยเทสอ่ะ
อือหือ
อืม
กลิ่นขึ้นกลิ่นขึ้นจมูกเลยครับ
เมื่อ เมื่ออยากกินนะเด้แม่
อืม
น่ะ
ฮะ กลิ่นขึ้นจมูกครับ
ฮะ
อือหือ
สุดยอดดูฮึ
อืม
ฮะ
ฉ่ำเลยครับ
จะให้จากกล้องไม่ไม่เอาเลย
ร้านอ่ะ ตากล้อง ตากล้องฮะอาร์ตของเรานี่เองฮะอืม นะครับตากล้อง
เฮ้ยไง
โอเคเรา ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมและวอลแวร์เดี๋ยวตอนไหนมีโอกาสจะทำน้ำพริกเมาให้กินนะครับ ครับผมและวอลแวร์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อือหือ
โอ้
ได้ มึนเลยเพื่อน
มือนี่เมาเนี่ยไม่กลับแล้วบ้านเบิด เฮ้ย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 ทะเลทะเล ทะเลทะเล
พวกกูไม่เกเรพวกกูไม่เสียเวลาพวกน่ารำคาญไม่คุยกับเด็ก